นับเป็นเวลาหลายเดือนแล้วที่ราษฎรได้ออกมาต่อสู้กับรัฐบาลเผด็จการบนท้องถนนโดยมีข้อเรียกร้องให้ประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีร่างรัฐธรรมนูญใหม่ที่มาจากข้อเสนอของราษฎรและให้มีการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ให้อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างแท้จริง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาราษฎรได้ออกมาแสดงพลังและเคลื่อนขบวนไปยังทำเนียบรัฐบาลเพื่อทำการยื่นหนังสือกดดันให้ประยุทธ์จันทร์โอชาทรราชผู้เป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบประชาธิปไตยลาออกในเวลาสามวัน ซึ่งบัดนี้เส้นตายนั้นได้มาถึงแล้วแต่ด้วยความลุ่มหลงมัวเมาในอำนาจของประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้ทำให้ปรากฏชัดเจนแล้วว่าข้อเรียกร้องจากราษฎรผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยกลับถูกเขี่ยทิ้ง ไม่แม้แต่จะได้รับการตอบกลับใดๆเมื่อคุยกับหมาไม่รู้ความถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องคุยกับเจ้าของหมาปฏิเสธไม่ได้ว่าตลอดระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประยุทธ์จันทร์โอชา ได้มีการปล่อยปละละเลยให้กษัตริย์ใช้พระราชอำนาจนอกเหนือจากที่รัฐธรรมนูญได้รับรองไว้ และยังเปิดช่องทางให้กษัตริย์สามารถแทรกแซงทางการเมืองได้ตามพระราชอัธยาศัยดังเช่นการแก้ไขเนื้อความในร่างรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อเพิ่มพระราชอำนาจให้แก่พระองค์เองทั้งที่ราษฎรได้มีการลงประชามติรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าวไปแล้ว นับว่าเป็นการกระทำที่ก้าวล่วงและไม่เคารพต่อราษฎร ซึ่งเป็นการแทรกแซงทางการเมืองอย่างร้ายแรง อันเป็นที่มิอาจยอมรับได้ในระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีกษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญ ดังนั้น ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้จึงขอเชิญชวนให้ราษฎรทั้งหลายรวมตัวกันณแยกสามย่านและมุ่งหน้าสู่สถานเอกอัครราชทูตเยอรมนีประจำประเทศไทยเพื่อร่วมกันยื่นหนังสือให้มีการตรวจสอบกษัตริย์วชิราลงกรณ์ว่า ได้มีการใช้พระราชอำนาจบนดินแดนเยอรมนีหรือไม่ เพื่อมิให้กษัตริย์กระทำการใดๆที่อาจเป็นการละเมิดอำนาจอธิปไตยเหนือเขตแดนหรือการกระทำที่ผิดกฎหมายของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีข้อเรียกร้องนี้มีจุดประสงค์เพื่อให้ประเทศไทยกลับสู่ครรลองในระบอบประชาธิปไตยอันมีกษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญอย่างแท้จริง ยุคสมัยแห่งการเปลี่ยนแปลงได้มาถึงแล้วสายธารแห่งประชาธิปไตยอันไหลเชี่ยวมิอาจหยุดยั้งและเมื่อท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพราษฎรจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน ศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ